บ้านเราสตอรี่
สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะพามาทำหอยทอดสูตรนี้อร่อยทำขายได้เลยครับวันนี้แจ็คจะเริ่มจากการสอนผสมแป้งก่อนครับอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่แป้งนี่แหละครับไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับแป้งสาลีอเนกประสงค์สี่ช้อนโต๊ะแป้งข้าวโพดสี่ช้อนโต๊ะแป้งทอดกรอบสี่ช้อนโต๊ะน้ำเย็นหนึ่งถ้วยตวงเกลือป่นครึ่งช้อนชาพริกไทยป่นครึ่งช้อนชาเริ่มผสมแป้งกันได้เลยครับเริ่มจากแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ ตามด้วยแป้งข้าวโพดแป้งทอดกรอบ เกลือป่น พริกไทยป่นคนของแห้งให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วให้เราใส่น้ำเย็นลงไปครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ พอแป้งละลายดีแล้วเราไปเริ่มทอดกันได้เลยครับไม่ต้องพักแป้งนะครับ ก่อนที่เราจะทอดก็ให้เราเตรียมไข่ไก่หอมซอยหอยแมงภู่ถั่วงอกให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาเริ่มทอดกันได้เลยครับให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อนครับแล้วก็ให้เราใส่น้ำมันลงไปประมาณสามช้อนโต๊ะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วให้เราตักแป้งได้เลยครับคนซะก่อนนะครับกันแป้งเขานอนก้นครับตักขึ้นมาก็เกือบเต็มกระบวยนะครับแล้วให้เราใส่หอยลงไปครับใส่ปริมาณตามชอบได้เลยนะครับแล้วก็ต้นหอมซอยครับแล้วเราใส่ลงในกระทะเลยนะครับ ทีนี้ให้เราตอกไข่ใส่ลงไปครับหนึ่งฟองครับ แล้วก็ขยี้ไข่ครับ ขยี้ไข่ให้ทั่วๆข้างบนนะครับแบบนี้ครับแซะขอบเขาซะหน่อยนะครับให้น้ำมันเข้าไปด้านล่างครับแล้วเราก็ทิ้งเขาไว้แบบนี้รอให้ด้านล่างเขากรอบครับ พอด้านล่างเริ่มขึ้นกรอบแล้วก็ให้เราฉีกครับ ฉีกเขาออกเป็นสี่ส่วนก็ได้นะครับหรือใครจะไม่ฉีกก็ได้นะครับตามชอบครับ แล้วก็กลับด้านเขาครับ พอกลับแล้วก็รอให้ด้านนี้กรอบครับระหว่างนี้เราจะผัดถั่วงอกด้วยครับนำถั่วงอกลงมาใส่หนึ่งกำมือครับ โรยเกลือป่นเล็กน้อยครับแล้วก็ใส่พริกไทยด้วยครับ เล็กน้อยครับคราวนี้ก็ผัดถั่วงอกได้เลยครับใครชอบสุกมากก็ผัดนานหน่อยนะครับส่วนแจ็คชอบกรอบๆแบบนี้ครับเอาขึ้นได้เลยครับ และหอยทอดของเราก็สุกกรอบพอดีครับตักขึ้นไปโปะบนถั่วงอกได้เลยครับ แต่งหน้าด้วยต้นหอมซอยครับ และพริกไทยป่นเล็กน้อยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหอยทอดของเราทีนี้เราก็มาเตรียมน้ำจิ้มกันได้เลยครับน้ำจิ้มหอยทอดก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับมันคือน้ำจิ้มไก่แล้วก็ซอสพริกผสมรวมกันในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งครับนำเทใส่รวมกันได้เลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับใครจะทำเยอะก็สามารถทำใส่ขวดไว้เยอะๆได้เลยนะครับพอเข้ากันดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำจิ้มหอยทอดชิมกันได้เลยครับก่อนจะชิมเราก็ราดน้ำจิ้มลงไปก่อนนะครับ ชิมเยอะๆหน่อยครับ อืมเสียงกรอบ อืม อืม แป้งกรอบดีครับ รสชาติก็อร่อย สำหรับสูตรที่แจ็คให้ไปในวันนี้สามารถทำได้สามจานนะครับ แต่ถ้าใครจะทำขายก็เพิ่มส่วนเอานะครับ รับรองว่าทำขายได้แน่ อร่อยมากครับ สำหรับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ